กัญชาและกัญชงคือสิ่งผิดกฎหมาย จัดอยู่ในยาเสพติดให้โทษประเภท 5 แต่เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ได้มีประกาศกระทรวงสาธารณสุข ปลดล็อกกัญชาและกัญชง พ้นจากยาเสพติด เป็นพืชสมุนไพรทางการแพทย์ ประชาชนสามารถครอบครองและปลูกกัญชาได้ โดยแจ้งข้อมูลผ่านแอปปลูกกัน แต่ไม่ได้อนุญาตให้ใช้อย่างเสรีอาทิการมี การใช้ และการจำหน่ายสารสกัดกัญชา ค่า THC เกิน 0.2% หรือการนำเข้าสารสกัดกัญชา
ถ้าเป็นกัญชงกับกัญชา มันก็จะต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ของ CBD THC
ค่ะ
ถ้าไม่ถึง 1% ก็จะเป็นกัญชง
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิน 1 ก็จะเป็นกัญชา
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าชาวบ้านปลูกแล้ว ใช้โดยที่ ไม่ได้เขาเรียกนะสันทนาการอันนี้ไม่เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับการที่ใช้ทางสันทนาการ
อืม
ค่ะ ที่กระทรวงปลดล็อกนะเขาปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์
ค่ะ
ไม่ได้ปลดล็อกให้กับประชาชนทั่วไปแต่
ค่ะ
ในที่นี้ประชาชนสามารถปลูกได้เพื่อทางการแพทย์
ค่ะ
เช่นในบ้านมีคนนอนไม่หลับมี ความดันโลหิตสูงมีโรคมะเร็งอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขามีใบแพทย์อยู่ เขาก็สามารถปลูกที่จะทำอาหารรับประทานได้
นอกจากพืชสมุนไพรกัญชาและกัญชงที่ใช้ทางการแพทย์ ยังสามารถมาเป็นส่วนประกอบของการประกอบอาหาร เครื่องดื่ม เวชสำอาง และยาตำรับอื่นๆ แต่ทุกชนิดต้องได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องและต้องใช้อย่างถูกวิธี เพราะหากใช้ไม่ถูกวิธีจากประโยชน์จะกลายเป็นโทษตามมาทันที
ประชาชนทั่วไปนะคะก็จะสามารถนำมาใช้ในการปรุงอาหารได้ แต่ว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ใช้อย่างเช่น ถ้าเป็นเมนูอาหารก็1ใบต่อ1เมนูอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าเป็นเครื่องดื่มก็เช่นกัน1ใบต่อ1เมนูเหมือนกัน นอกจากที่เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มคุกกี้ทั้งหลายเนาะก็ เป็นผลิตภัณฑ์ ด้านเวชสำอาง ค่ะเป็นสบู่โลชั่น น้ำมัน หอมระเหยนะคะที่ไว้แบบหยดใต้หมอนเพื่อว่า อาการเกี่ยวกับภูมิแพ้เนาะค่ะแล้วก็ถ้าในส่วนของยาทางการแพทย์ก็จะมีเป็นยา16ตำรับอะค่ะที่มาใช้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ที่มีปัญหาที่เข้ามารักษามากๆก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับ มะเร็งพวกนี้ค่ะ
ถึงแม้ในขณะนี้พืชสมุนไพรกัญชาและกัญชงจะถูกปลดล็อกให้พ้นจากยาเสพติด แต่การใช้ยังคงต้องมีการศึกษาและทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง ข้อควรระวังและข้อห้าม ที่อาจส่งผลให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ใช้อย่างถูกวิธีด้วยคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
พูดถึงในส่วนใบสดเนี่ยนะคะก็ ไม่มีผลเสียอะไรถือว่าคนที่แพ้ก็ค่อนข้างน้อย ในบางรายก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียมึนงงทั้งหลายเหล่านี้ก็คือให้เราระวังพอเริ่มสังเกตว่าถ้ามีอาการปุ๊บก็คือให้หยุดใช้แล้วก็อาจจะหาเป็นตัวล้างจืดอะค่ะมาขยำน้ำเพื่อว่าล้างฤทธิ์ของยากัญชาที่กินเข้าไปค่ะ วันหนึ่งก็แนะนำว่าไม่ให้ทานไม่ให้เกิน 2-5 ใบค่ะประมาณนี้ การใช้กัญชาอย่างถูกวิธีนะคะควรได้รับการแนะนำจากแพทย์ค่ะ